สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาชมเนื้อว่านลอยองค์สักองค์หนึ่งของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับที่จะสร้างที่สะบ้าย้อยสงขลานะครับเป็นเนื้อว่านลอยองค์จัดสร้างในปี 2540 นะครับเพื่อนๆเรียกว่ารุ่นเสิ่นเจิ้น2นะครับรุ่นจริงๆก็คือรุ่นหลังคาโบสถ์นะครับที่เรียกว่าเสิ่นเจิ้น2เนี่ยเพราะว่า รุ่นเสิ่นเจิ้น1นะครับหรือว่ารุ่นในปี 2539 ที่หลวงพ่อหวานท่านสร้างนะครับ ที่วัด สะบ้าย้อยเนี่ย หมดไปจากวัดนะครับแล้วยังมีความต้องการนะครับก็เลยสร้างรุ่นนี้รุ่นเสิ่นเจิ้น1เนี่ยก็คือรุ่นสร้างอุโบสถนะครับเพื่อนๆส่วนรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหลังคาโบสถ์นะครับ เนี่ยนะครับที่แตกต่างกันก็คือเพื่อป้องกันความสับสนนะครับทางวัดก็เลยใส่เลข2ไทยเนี่ยเข้าไปที่ใต้ฐานนะครับเป็นปั๊มลงไปนะครับจมลงไปในเนื้อนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีข้อความลอยขึ้นมานะครับ บอกว่าวัดสะบ้าย้อยนะครับตรงนี้นะครับก็ทำให้การสะสมเนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็ชัดเจนขึ้นนะครับแต่รูปแบบเนี่ยก็ยังสวยงามเหมือนเดิมเลยนะครับเพื่อนๆมวลสารต่างๆก็นำมาจากรุ่นแรกปี39นะครับแล้วก็เพิ่มมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเข้าไปนะครับแล้วก็ยังคงมี เนื้อว่านของปี2497ซึ่งเป็นหลวงพ่อทวดรุ่นแรกของอาจารย์ทิมนะครับ ปี40เนี่ยอาจารย์น้องท่านก็ยังไม่ละสังขารด้วยนะครับ ในปี39ท่านก็เสกรุ่นนี้ด้วยท่านอาจารย์น้องก็เป็นท่านหนึ่งที่อยู่ในสายตรงของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้มาตลอดนะครับเนี่ยนะครับเพื่อนดูนะครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อทวดนั่งสมาธิอยู่บนกีบบัวนะครับ1ชั้นแล้วก็มีฐานนะครับแล้วก็มีเลข2นะครับเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ แกะบล็อกเส้นสายต่างๆก็คมชัดนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีคำว่าเนี่ยนะครับวัดสะบ้าย้อยเพิ่มขึ้นมานะครับ เนี่ยนะครับ ต้องสังเกตนะครับถ้ามีเลข2เนี่ยเป็นรุ่นของปี40นะครับรุ่นหลังคาโบสถ์นะครับส่วนรุ่นแรกเนี่ยเป็นสร้างอุโบสถนะครับหรือว่าเรียกว่าเสิ่นเจิ้นนะครับส่วนรุ่นนี้ก็คือเรียกตามไปก็เป็นเสิ่นเจิ้น2นะครับ แต่ก็ยังสวยงามเหมือนกันแล้วก็อยู่ในวาระใกล้เคียงกันนะครับก็ยังน่าใช้อยู่แล้วก็มวลสารต่างๆก็ใช้แล้วก็เพิ่มความเข้มขลังเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวเรามาลงกล้องกันสักนิดนะครับเพื่อนๆสำหรับรุ่นนี้นะ ด้านหน้านะครับก็จะ แกะเป็นหลวงพ่อทวดแบบนี้นะครับ ความคมชัดนะครับเห็นไหมครับของเนื้อว่านนี่ถือว่าสวยงามเลยนะครับ ริ้วหน้าผากต่างๆนะครับในเม็ดตาส่วนที่ลึกนะครับเห็นไหมครับเป็นเส้น ถึงจะเป็นเนื้อว่านก็ยังเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับได้สวยงามเนี่ยนะครับ เส้นปากต่างๆนะครับ องค์นี้ค่อนข้างสวยนะครับจมูกยังโด่งอยู่นะครับเห็นไหม เนี่ยนะครับดูเห็นเส้นตรง ขอบตาด้านล่างนะครับ ชัดเลยนะครับคมนะครับ ลงมาถึงคางนะครับแล้วก็นี่นะครับ ตรงนี้เห็นเส้นไหมครับตรงแขนนะครับ ลึกคมชัดแล้วก็ ในส่วนของลึกๆข้างในนะครับ ยังชัดเลยเห็นไหมครับ คมนะครับเนี่ยนะครับ คมชัดไปหมดนะครับ ไม่มีอะไรเบลอนะดูนะครับริ้วจีวรนะครับ ตรงมือของหลวงพ่อนะครับตรง เท้านะครับเห็นไหมมีเส้นขีดขีดขีดนะครับแล้วมาถึงตัวกลีบบัวเองนะครับเห็นไหมครับคมชัดลึกนะครับ เป็นเส้นชัดเจนนะครับเห็นไหม แล้วก็เส้นบนฐานนะครับก็คมคมเลยนะครับเนี่ยนะครับ ส่วนเลข2ก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนเนี่ยนะครับเลข2นะครับ ก็ยังชัดอยู่นะ ถือว่ามีความชัดเจนมากๆนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น เนี่ยนะครับ แบบนี้นะ เนี่ยนะครับ ส่วนข้อความก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับย้อยนะ สะบ้าย้อยมีคำว่าวัดนะครับวัดสะบ้าย้อยนะครับอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมครับตัวกลีบบัวต่างๆคมชัดนะครับไม่มีความเบลอนะครับ ทางวัดจะสร้างออกมาได้ดีเลยนะครับ ไม่ค่อยจะเห็นนะที่ติดอยู่ในบ้านผมเมื่อก่อนที่ผมทำคลิปไปหลายๆคลิปเนี่ยจะเป็นเซินเจิ้น1นะครับซึ่งไม่มีเลข2เนี่ยเยอะเลยนะครับในช่วงนั้นติดมาในบ้านสมัยตั้งแต่อยู่ที่ยะลานะครับ พอมาถึงรุ่นนี้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าก็สวยเหมือนกันแล้วก็ ทำออกมาได้ คมชัดเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ยนะครับด้านข้างนะ นี่คือส่วนของใบหูนะครับ เห็นไหมครับใบหูก็คมชัดนะ เนี่ยนะครับ เป็นหลวงพ่อทวดร้อยองค์เนื้อว่านอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้มากๆเลยนะครับ คมชัดเนี่ยนะครับหูซ้ายขวาชัดหมดเลยนะ เห็นไหมครับ ส่วนใต้ฐานนะครับเท่าที่ผมเห็นในเซินเจิ้นรุ่นหนึ่งเนี่ยก็จะมีรอยนิ้วมือส่วนองค์นี้น่ะ ก็เป็นเหมือนรอยกดเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับอาจจะเห็นลางๆนะเนี่ยนิดๆนะครับ แต่สีเนื้อว่านต่างๆก็ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ ดูความคมนะครับเห็นไหมเส้นคมๆในเนื้อว่านนะครับ คมชัดนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับลองหารุ่นนี้ไว้ใช้ก็ได้นะครับเพราะว่าถือว่า ใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนเซินเจิ้น1นั่นน่าจะ ตอนนี้น่าจะไปไกลกว่านี้แล้วนะครับแต่อันนี้ผมว่าจริงๆผมเห็นน้อยกว่าด้วยซ้ำนะ แทบจะไม่เห็นเลยเนี่ยผมเพิ่งเจอนะครับแล้วก็เอามาถ่ายเก็บไว้นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเพื่อนๆนะครับในโอกาสนี้ไว้ก่อนนะครับเผื่อมีใครที่เจอแล้วก็มีเหมือนกันนะครับจะได้เข้ามาศึกษาสะสมไปด้วยกันแล้วก็มีความคิดเห็นต่างๆก็ บอกได้นะครับเพื่อนๆจะได้แลกเปลี่ยนกันไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมนะครับ เนี่ยนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ สวยเลยนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเห็นเลข2ก็เป็นรุ่น2ปี40นะครับรุ่น หลังคาโบสถ์นะครับส่วนรุ่นแรกก็คือสร้างอุโบสถนะครับพอสร้างอุโบสถเสร็จก็มาสร้างหลังคาโบสถ์เนี่ยนะครับก็ ถือว่าโอเคนะนี่นะครับด้านหลังก็จะมีความนูนของตัวอักษรคำว่าวัดสะบ้าย้อยนะครับ โอเคครับ ก็คงประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับ รุ่นนี้นะครับเสิ่นเจิ้น2หรือว่ารุ่นสร้าง หลังคาโบสถ์นะครับรุ่นหลังคาโบสถ์นะครับไม่มีคำว่าสร้างนะรุ่นหลังคาโบสถ์เท่าที่ผมเห็นข้อมูลในโลกออนไลน์ก็จะเป็นกล่องแล้วก็มีกำมะหยี่สีชมพูนะครับ แต่หาเจอได้น้อยมากเลยนะครับข้อมูลแทบไม่เห็นเลยนะผมก็เลยอยากจะถ่ายเพิ่มไว้เพื่อ ให้เพื่อนๆมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ มีอะไรแนะนำติชมก็ ติชมได้นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็คงลาไปก่อนกับรุ่นนี้นะครับเสิ่นเจิ้น2นะครับ รุ่นหลังคาโบสถ์วัดสะบ้าย้อยสร้างโดยหลวงพ่อหวานแล้วก็เสกโดยท่านอาจารย์นองซึ่งยังไม่ละสังขารนะครับอาจารย์นองละสังขารปี42นะครับรุ่นนี้สร้างปี40นะครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมบ้านสวนลุงติ่งนะครับสวัสดีครับ